ตัวหนึ่งครั้ง เงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับ เลขท้ายสองตัวครับพี่น้องแองจีก็นอนออกลูกอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
บอบอ
เพราะว่าห่อเมี่ยงสดมาอยู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ห่อเมี่ยงสดปลาเผาแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง
โอ้ย
เฮ้ยออกแล้วติคือโอย
ปลา
โอ้ยไปว่าเรื่องแกงผักขะ
แล้ว
อุปกรณ์ออกรางวัล
แยง
เนี่ย
ไปแกงหน่อไม้
หลักที่สอง
มาแล้วมาแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่
โอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่หน้างานแล้วจ้า
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 มีแต่คนนั่งขาหลุนหวย
หลักหน่วยคือ ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เพราะว่า
เอาพี่แห้งคักเลยโอ้
นายธนชน
ย
แม่เขาหาเร็ว
สุทธ
คุณน่ะ
โทรมาหาตัว
สุวรรณนะคะ
มันจะออกตัวใดเหรอแบบนั้นมันสิออกดอก
นิติกรชำนาญการฝ่ายช่วยอำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะ
บ่ บ่ตื่นเต้นเลยงวดนี้ ซื้อเลขพันกว่าบาท
และหลักสิบ
ซื้อพันกว่าบาทพันหกคือพันเจ็ดนี่ล่ะ
ซื้อเลขไลฟ์สด
นายแพทย์ภาคโรหารชุนค่ะนายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ขับรถเข้าเดียว พอมาสิอันนี้บอกกาฬสินธุ์นี่บอก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้อยมาฟังเลขนี่
งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายน
เลขท้ายสองตัว
เลขที่ออก
เลขที่ออกอุ้ยหนึ่งหนึ่งสามอย่าว่าหนึ่งสาม
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยังล่ะ
เลขมันบอกดอกหนึ่งสามนั่น
เลขที่ออก
หนึ่งสี่ว้าอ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 ีหลี
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอีเลีย
สามหนึ่งสี่
ว้า
บอทะเบียนรถเจ้าสามหนึ่งคอยบ่ถึกได้นี่
เพราะการใช้เหล็กรางคนได้บอกหลายนึง
หนึ่งได้สักบาท
อุ้ยคุณสั่นเลยว่ะเพราะการใช้ทะเบียนรถอุ้ยมันออกอีหลี
โอ้ยนี่หนึ่งสี่ดีแหมเฮ้ย
อุ้ยมันจะคนเต้นตุ้มตุ้ม
เฮ้ย
อุ้ย
จะได้จักแสน
อุ้ยได้บักลา
เลี้ยงน้ำเด้อเลี้ยงน้ำเด้อ
แองจี้แม่จะชอบ
เฮ้ยแม่หน่อยเจอได้จักแสน
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆใจเย็นค่ะใจเย็น
ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้ว
ป๊าด
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
เอาออกอีหลีแหมพอเอกลงลงคลิปบ่แม่คนสิบ่ถึกถึกอีหลีแม่หนึ่งสี่แม่โอ้ยขนลุก
เพราะเสียงเถอะ
พันคูณพันหลายกว่านั้นแมันบ่
เออ
หลายกว่านั้นแมันบ่
หลายคนน่ะ
ป๊าด
รัฐบาลนะคะ
อุ๊ยเขาไม่ได้ซื้อหลายโตเด้
พันคูณพัน
หลายกว่านั้น
แม่แล้วแม่แล้วไม่ได้ซื้อเด็กแล้วโตได้งวดนี้
เจ้าให้ข่อยนำเด้อ
โอ้ขอเด้อเดี๋ยวเราเบิ่งนี่เชื่อมชมชมชม
คุณจนสั้นเบิด
ป๊าด
อ่า
เดี๋ยวจะซื้อลอตเตอรี่บ่
ใช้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 
ลอตเตอรี่ซื้อบ่
ขาใบ
อ้า
ป้าโตพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสี่ห้าใบ
เออห้าหนึ่งสี่
ครับ ป๊าดเลขทะเบียนรถ
เอียงอีก
เจ้าบอกว่าเช้านี่มันบ่ป๊าด
โอ้ลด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 
โอ้ยแม่หน่อย
อันนี้สี่หกมันมีอย่างในเลขท้ายมันนั่นสี่หกมันมีอย่างใน
ถือแหน่ ป๊าด ป๊าดถือแหน่ถือแหน่ป๊าดป๊าดถือทั้งลอตเตอรี่
โอ้ยคุณสั้นเบิด สั่น คุณสั้น
ป๊า
อุ้ยทะเบียนรถแหม
ด ป๊าดโศก
สามหนึ่งสี่ทะเบียนรถ
โศกโศกขนาดเลยโศกขนาดเลย
หกสามหนึ่งสี่
ข้อยบ่ได้ซื้อนำเจ้าแหม
แล้วซื้อเหล็กไปกำมาเลยแล้วซื้อเหล็กบ่หลายโตเลย
ป๊าด
เลขล่างบ่
เหล็กลาง
เลขทะเบียนรถแหม
ล่างออกหนึ่งสี่
ลางเอาหนึ่งสี่
โอ้ย
พ่อเอกบอกคนอยู่บ่นี่
พระเจ้าบอยชื่อ
ป๊าดแม่หน่อยรวยเละเลยครับแม่หน่อยรวยเละเลยครับ
ปาด
หนูสั่น
หนึ่งสี่
เจนี่แล้วค่ะ
เรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลข
โอ้ตกใจหนึ่งสี่กันเอ้ยหาใบผู้นำพี่น้อง
โอ้ยแหม
ลอตเตอรี่บัตรบัตร
ลอตเตอรี่ห้าใบ
เลขทะเบียนรถแล้วแหมป้ายขาวสามหนึ่งสี่
ท่านประธานกรรมการ
แปะล้านครับ
มาแล้วนะคะ
แปะล้านครับเฮ้ยห้องว่าสันป๊าดวินาทีนี่ป๊าดแม่หน่อย
มีไอ้บ่
แม่หน่อย
แม
ป๊าดเราถือคักขนาดเลย
่
ปาด
หนึ่งไปแล้วแล้วลงพอเอกลงทะเบียนเฟซบางเสานี่ไหม
นี่
ในไปข่าวมากพอ
หกสามหนึ่งสี่แหม
ป้า
ป้ายขาวไหม
มือเต้านี่หนึ่งแปดมือเต้าเขาเอาหนึ่งสี่บ่เอา
นี่
เมื่อวันออกเลขล่าวผมมานี่หนึ่งสี่แม่น้อยได้สองสองแสนเมื่อวันเลขล่าว
มันมีเลทไทยสามสี่หกแมมเบอร์บอก
แต่
หนึ่งสี่พะนะ
ออกรางวัลประจำหลัก
คักแท
โอ้ย
้
หนึ่งสี่
ปาดวินาทีที่แม่หน่อย
การฝ่าย
ใส่โศกครับ
โอ้ย
อ่
ป
ตื่น
า
าดหนึ่งสี่อีหลีแหม
ไปเติ้นมา
เพื่อน
ยังว่า
เออ
มหาดไทย
ไฟแดงอันไฟแดงมันบ่ออกมันออกไฟขาวบ่ได้ซื้อ
ถือบ่
ป้ายแดงมันบ่แม่นของแท้
ไปไหนมัน
หนึ่งสี่ห้าใบ
จะถือจักบาทเจ้า
ไปกินน้ำแม่หน่อยพะนะ
เดี๋ยวจะว่าเจ้าค่อยเห็นค่อยค่อยค่อยเห็นในคลิปเจ้าอยู่
พูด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  บ่เจะเห็นหนึ่งสี่บ่
เออจะว่าจะซื้อหนึ่งสี่น่ะ
แม่นคอยว่าเคยซื้อหนึ่งสี่อยู่
น่ะ
หนึ่งสี่ก็สี่แปดคอยว่าก็กระซื้อน้ำไม่น้อยนี่แหล้ว
แล้วกันให้ค่อยทำใจกัน
โอ้ย
ได้หลายกว่าอยู่
ป๊าด
ได้หลายอยู่
ช็อกเลยแม่หน่อยแม่หน่อยช็อกเลยครับ
เพราะว่าแม่หน่อยบ่ได้ซื้อตัวอื่นแม่หน่อยเล่นแต่ตัวนี้
ป๊าดป้ายขาวป้ายอยู่ไสป้ายเดียวป้าย
มาไปขาวอย่างเดียว
ป้ายอยู่ศรีสะเกษอันอยู่อันนั้นสิไปเอาอยู่มื้ออื่น
ใช่ดิ แม่ แม่หมู่บ้านแล้วก็ได้เลขเล่า
แล้วก็แสน
หนึ่งสี่แหมหมู่บ้านเนาะ ไป
ค่ะค่ะ
บัดนี้อันบัดนี้อันบนมันจะออกหกสามเนี่ยบัดนี้สามหกเนี่ยบัดนี้ป๊าดแม่หน่อย
บ่ได้ซื้อตัวอื่นพร้อมแล้ว
ป๊าดเอาเดี๋ยวมาเบิ่งอีกครับพี่น้อง
โมโหละหาใบอยืนน้ำคอยแล้วตอนนี้
อ่ามามามาถือถือไว้นะ
เอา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 
ถือไว้นะ
แม่หน่อยโชคดีคักแม่หน่อยเอ้ย
ไอ้ถือไว้นะโอ้ยบางเนี่ยพี่น้อง
เครื่องล้านได้แล้วเครื่องล้านเนาะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วคุณนะเออพี่น้อง
ป๊าด เราสื่อหลายเจ้าดิ
มือสั่นแล้วบางเนี่ยคุณนะ
โอ้ยขอแม่นขอกระสันเด้อ
อ่า
ป๊าด
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
กำลังไหลเงินอยู่
ค่ะ
เชื่อว่าคนแม่นบ่อ่านถึงทั่วประเทศ
บ่อันบ่มีอัน
บ่อ่าน
บ่มีอ่านเลขหนึ่งสี่บ่อ่าน
หนึ่งซีบ่ได้อ่าน
เพราะว่าลงคลิปบางเจ้าประมาณโมงหนึ่งลงคลิป
อันแตะศูนย์สี่
กองบริหาร
หนึ่งซีบ่ได้อ่านเลย
หนึ่งสี่บ่ได้อ่าน
ป้ายขาวมา
โอ้แต่ว่าอยู่มีคน
ป๊าดแม่หน่อยหนึ่งสี่อีหลีเนาะ
มีคนซื้อหลายอยู่
แม่หน่อยโคกลิตรเด้อ โอ้อันน้ำแดงลิตรเด้อ
น้ำแดงรีดเด้อนี่ไม่น้อย
น้ำแดงลิตรเด้อขอยก็สิเอาน้ำแดงลิตรมาคือกัน
ได้สองลิตรหุ่นสามลิตรพุ่นแหละ
ถือกอยู่ ไปก็เคยคอยกระสือน้ำเหล้า
คอยบอกว่าจะมาขึ้นนี่แล้ว
พอเอกบอกเต็มขึ้นเด้อ
ป้าจะคุณมาบอกผมเนี่ย
เอา ได้คลิปเขาก็ว่าจะได้ขอยซื้อแต่สี่แปดก็หนึ่งสี่เขาว่า ไปตามเลขสี่แปด
โอ้ยบ่บอก
บนออกสี่แปดได้บาทนี่
นะ
ถึก ถึกบ่หลายดอกถึกสองร้อย
ถ้าสี่หนึ่งอยู่พุ่นอันนี้หนึ่งสี่พี่น้องนี่เด้อ อันถ้าโดนถือจึงซื้อ
ท่านสุดท้ายค่ะ
เนี่ยเนี่ยมามาไม่ไม่หน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป๊าดไม่หน่อยกระโดดโลดเต้นเรื่องหนึ่งอะ
อ่าหนึ่งสี่
ป๊าดแต่ก่อนเห็นแต่ข่อยเนาะกระโดดเนาะบาดนี้
เมื่อคืนนี่บอกว่ากันใส่อยู่มันยังถามอยู่เลยว่าได้มันได้ใส่เลย ซื้อไว้ซื้อไว้วะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวงามง่วง
ป๊าดพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวยังก็
มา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 ไม่หน่อย
เจ้าหน้าที่จะเปิด
มามามา
ทึบแสงนะคะที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
พอแล้วแล้วพอแล้ว
แสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบ
ป๊าด
ทั้งหกหลักค่ะ
สามหกที่หลังบน
อุ้ยเลขท้ายกัน
เฮ้ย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 
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลข
ไม่น้อยถือเลขท้ายน้ำ
เลขไหน
รางวัลที่หนึ่ง
หนึ่ง
สี่หก
ใส่
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
เอ้ย
เอาถือเอ้ย
เอ อ
สามสี่หกกระถือน่ะ เอาถืออีกนะเออ เอาโอ้หาเด็กนะเอามาแล้ว
เอา
เจ็ด เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
อ่ะ
ถือบ่ ถืออีกบ่เก้าเก้าศูนย์
เอาเอาเอาอีกแล้วป้องออกบ่มีวะนี่
เก้าโซนอีหลี
เก้าเก้าศูนย์ได้
ฉันบอกเลยว่าแล้ว
ได้มาแต่ใส
ไปว่าแล้วเก้าโซน
อุ้ย พูดไม่ตัวสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ขอ
ป้าดไม่ได้เป็นลมครับ
รูปน้ำเย็นก็รูปน้ำเย็นไว้
โอ้ย
เนี่ยรูปน้ำเย็นไว้ก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าเก้าศูนย์
อันนี้ก็ถือแม่
อันนี้ก็ถือไหมป้า
เอานี่ก็ถือแม่
ด
ฮะโอ้ อันค่ายกฐินค่ายกฐิน
โอ้ เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าเก้าเนาะ
ค่าย
ห้าหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
คือทั้งประเทศเลย
แม่ถ่ายกฐิน
ปั๊บ
ห้าหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้า
พี่น้องเออตีข่อยบักแห้งหนึ่ง
ป๊า
ปลากระถินคนลุกเลยมึงเนี่ย
ด ป๊าดมึงเนี่ยนี่ก็ถือไหม
ท่าน
นี่ก็ถือ
เก้าเก้าศูนย์ ป๊าด
ปลากระถินก็ถือคนคนตามถือทั่วประเทศอ่ะ
ปาด
กระถิน
ป๊าดทะเบียนรถกระถือกระถินกระถือไหม
กระถินยังไงศูนย์เก้าเก้า
ออกทั้งยอดกฐินทั้งอันทะเบียนรถ
เก้าเก้าศูนย์ แม่
ไปเซฟไปเจ้ามือไป
ป๊าด
ทะเบียนรถลงทีมเก่าคนเมืองทั่วประเทศ
ได้แปะหลานได้นี่
หลาย
บอยยันยันยันจะมือแลนอยู่วันนี้
ได้แฟนอ่านเลยแล้ว
ไม่หน่อย
โอ้ค่อยที่ชอบ
แม่น้อย
ได้
ยาดมบ่
ได้แปะหลานไหมเอายาดมให้แล้วเนี่ย
แม่น้อยยาดมบ่
คิดจะบาทจะดมคิดจะบาทคิดค่ายาดมจะบาท
บ่คิดก็ได้
ปลาโถ
ป๊าด
พูดอ่ะพูดอ่ะ
โอ
เขาอด้ป๊าด
ย
ป๊าดพี่น้องครับ
เออทั้งบนทั้งล่างพะนะ
ทั้งบนทั้งลอตเตอรี่ทั้งลอตเตอรี่
ทั้งกันหน้าทั้งหลังอีก
ทั้งหน้าทั้งหลังแหม่ป๊าดไม่ใหญ่หาเอ้ย
สองต่อว่าพ่อเดี๋ยวถือไพ่อีกสามอีกเอาสามตัวไพ่อีกเอา
สามตัวหลังอีกครับพี่น้อง สามสี่หกมันแหม่
ฟองฟิวว่ามีออกไปใส่แล้ว
แปะหลาน
บ่มี บ่มีแล้วค่ะ
ปลากระถินก็ถือ
ป๊าด
ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ
ไม่มีที่ไหนแล้ว
แล้วคนก็ต้องถูกทั่วประเทศด้วย
สามพันกูบ่ให้เด้อมึงกูเอากูเอาเลยเด้อมึง
เอาบ่
เดี๋ยวสามพันกูเอาเลยเด้อมึง
นี่
กูบ่วนแล้ว
เดี๋ยว ข่อยเนี้ยใส่นี่ก่อนเด้อ
ป๊าด
มันเตือนนั่นไหนกินน้ำกัน
เออกินน้ำกันเหรอ
เฮ้ยกินแล้วกันเลยทั้งหมด
โอ
แม้่พี่น้องครับ
โอ้
แม่นบอก
ป๊าด
ถือเลขแล้วสตาร์อีกร้อยหนึ่ง
โอ้
ว้า
ยถึงเหล็กแล้วสตาร์อีก
ไปโสด
โอ้ยมองฟิวอีหลี
ป๊า ด
นี่ หนึ่งอุ้ย
เหล็กแล้วสตาร์ออกยัง
เดี๋ยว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 
กำลังกำลัง
สามเก้า
เพราะว่านี่ถ้าลงถ้าลงคลิปทะเบียนรถ
หยอดมันด้วยเขา
สามเก้ากับหนึ่งแปด
ตู้หนึ่งสี่เนี่ย คนถือเลขเล่าทั่วประเทศกันวันหนึ่งสี่ครับ
อันเลขสองต้นกระสาวมาได้ปะ
ป๊าดพี่น้องครับ
พี่น้องดีใจกันไม่หน่อยน้ำคามานีมัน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 พอกันแช่ไปจังใด
มานมานมาน
มาที่กัน
โอ้ได้ทุนอยู่
<laughs>
ได้ทุนอยู่วะนี่
มันคือกัน
บอกเลยพอกันใช้บ่ซื้อหมู่บ้านนี่ผม
คอย
โอเคค่ะพี่น้องขออนุญาตลงคลิปนี้ค่ะสวัสดี
คอยบ่ได้ซื้อคอย คอยคอยเบื่อเลขไหม
มาจะได้เจ้าทีมายื่นคุ้มเองเลย
โอ้ย เพิ่นมาเอาน้ำแดงแล้ว
พ่อแม่
ป๊าดไปหน่อยไหม
เจ้าที่นี่ที่เป็นลมแล้ว
แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้
เป็นไงไอ้
อ่
ป๊
ไอ้
า
าดเลยครับพี่น้องครับ
ไอ้จะเอายาดมไว้
อันนี้หาใบมันบ่
บ่ถือน้ำมัว
อันนี้ห้าใบ
ห้าใบครับ หกมันคือเขียนว่าหนึ่งใบ
เอา
หนึ่งใบหกใบ
ไม่
จักใบกันแน่
ห้าใบนี่แม็กไว้
อยู่ห้าใบ อืม ป๊าด
เอาอันตัวนาน่ะที่เรียกไป
ข้างหน้ามันออกหยัง
จาก
ตัก
เอาเบิ่งใหม่
อุ้ยสีหนึ่งหลายแห้ง
ป๊าด ป๊าดออกคือออกตรงแถวหนึ่งสี่แหม
เอิ้นมาออกคักออก
ไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้กันได้ก็
ปลาถูก กระถินที่ถูกทั่วประเทศอ่ะ
กระถินยอดกระถินอีกบ่นี่
มันออกตัวใดข้างละข้างท้ายนะ
เก้าเก้าศูนย์แม่ยอดกระถินแม่หน่อย
ใช่นี่เด้
ที่
สามสี่หกครับ
แมงกระถินเก้าเก้าศูนย์
นี่เด้นี่เด้นี่เด้เบิ่งเบิ่งเอา
ฟิวเลยว่ะไม่มองฟิวเลยว่ะเลขจะได้ไม่หน่อยเบิด
แต่แต่บอก
พระเอกเจ้าก็ดีใจในเปียงพระเอก
ดีใจอยู่
สี่หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดแปดข้างหน้าน่ะ
บ่ได้นอนเจอ
แบบนิ่ง
แต่ว่าก่อนไม่ได้ซื้อเพราะว่า
เอาใส่กินคนละครึ่ง
กินคนละครึ่งนี่ละ
อ๋อ
มาเอามาเอากุญแจมา
อันนี้หนาหรือถ่ายนี่
ถ่ายถ่ายนะ
อันนี้ถ่ายมันบอ
สามสี่สามสี่หกกับเก้าหกหนึ่งนะโอ้ย
นี่มองนี้เลย เลขห้องกลางๆเลยเรียนว่าเบิ่งครับ ว่าสินอนอยู่บนเสียงเพลง
บ่มีเสียงออกเหรอเด้อ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องดีใจนะไม่น้อยครับพี่น้อง
เอาคลิปนี้เอาไว้สนิทนะครับ
แปะลานครับมือนี่แปะลานครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นแล้วยังสั่นอยู่ไหมอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวภาพแม่หน่อยฮะ
เอาจะคือว่าเหรียญในเสือในคลิปเองรายการ
ฮะ
จะคือว่าเหรียญในเสือว่าออกหนึ่งสี
ก็ดึงซีอีหลี
เขาเอาหนังสือดู
ออกหนึ่งสีอีเนี่ย
เออ
โอ้
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ